ถ้าเกิดมีรายได้พอสมควรผมอยากทำทั้งซอย ทำให้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยากให้มันเป็นความรู้สึกวัฒนธรรมไทยอ่ะที่แทรกเข้าไปอยู่ สวัสดีครับ ชื่อพิสิทธิ์ครับ นามสกุลวิจิตรเบญจรงค์ชื่อพิทครับ ปกติทำภาพยนตร์โฆษณาครับผม เรารู้อยู่แล้วว่ากระแสโฆษณามันจะ down ก็เลยกำลังหาธุรกิจบางอย่างที่มันเป็น uptrend แล้วก็ได้ไปฟัง life coach คนหนึ่งเขาคุยถึงเรื่องว่า ถ้าเกิดอีก สาม เดือนคุณจะต้องตายเนี่ย คุณจะทำอะไร ข้อหลักๆเราคืออยู่กับลูก อยู่กับบ้าน เที่ยว ถ่ายรูป ฉันก็เลย เอ๊ะ งั้นฉันกลับมาทำ YouTube ดีกว่า แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปเราจะได้อยู่กับลูกตลอดเวลา แต่ว่า YouTube ประกาศออกมาว่าช่องเด็กไม่สร้างรายได้ เราก็เลย อ้าว งั้นเปลี่ยนแผน งั้นก็เลยทำช่องตัวเองแล้วกัน ก็เลยทำเป็น Pit Dad Style เป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับการเกษตร แต่พอมาเรียนรู้เพิ่มอีกว่าพอเป็นช่องไทยแล้วอะรายได้มันน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องต่างประเทศเนี่ยรายได้ได้เยอะกว่า เราก็เลยทำช่องต่างประเทศเพิ่มขึ้นดีกว่า Food Around Me เป็น Street Food Thailand เลย ทีนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ามันง่ายขนาดนี้คู่แข่งมันต้องเยอะแน่เลย งั้นเราก็เลยพยายามหาสิ่งที่คนอื่นเนี่ยทำยากนิดหน่อย เราชอบซีรีส์เกาหลีตรงที่ว่าเขาแทรกวัฒนธรรมเกาหลีผ่าน culture ของซีรีส์ เราก็เลยฝากอาหารไทยหรืออาหารเนี่ยผ่านครัวไทย ซึ่งมันก็แปลกตาจากต่างชาติ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำ mini food ดีกว่า ก็ไปเรียนกับครูติ๊กสเกลเนี่ยแหละฮะ ก็เรียนทำ miniature ก็มีทำบ้างซื้อบ้างผสมไปหรือซื้อมาแล้ว adapt เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ ให้มันตรงกับครัวของเรา เมนูแรกๆที่ผมทำอะฮะ พวกไข่เจียวอัญชัน ต้มยำกุ้งต่างๆ ที่คิดว่าฝรั่งก็น่าจะชอบ แล้วก็เป็นอาหารไทยด้วย คนดูแบบน้อยมาก เราก็เลยลองเริ่มทำเบอร์เกอร์ เริ่มทำ French toast เริ่มทำอะไรที่มัน mass ขึ้น เออ ถ้าเกิดว่าคนเริ่มดูเราแล้วเนี่ย แล้วเราจะค่อยๆหยอดอาหารไทยที่เป็นไทยๆมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ เมนูไหนทำนานที่สุดเมนูพิซซ่า เพราะว่าปั้นแป้งเองด้วย พัก dough ขึ้นนวด
อืม
นวดเสร็จพัก dough อีกรอบหนึ่ง คือทำเหมือนของจริงทุกอย่างเลย ทำซอสพิซซ่าเองอะไรเองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็เลยใช้เวลานาน ตอนแรกคือตั้งใจจะทำทุกวัน แต่ว่าทำทุกวันแล้ว แล้วเหมือนกับว่าเราใส่รายละเอียดไม่ได้เยอะอะ นี่อยากจะลดทอนวันที่แอร์ลง แต่ว่าเพิ่มคุณภาพมากขึ้น เพิ่ม เพิ่มสีสันให้มันเพิ่ม story มากขึ้น ก่อนทำอาหารเราก็จะมีเปิดเพลงนิดนึง หรือเราทำอะไรได้เราจะใส่เข้าไป มันก็เลยต้องใช้เวลาในการผลิต prop ตั้งใจในการทำเหมือนถ่ายหนังโฆษณาเลยแหละ ก็พยายามทำแต่ทั้งหมดก็ถ่ายด้วยมือถือนะครับ ทั้งสามช่องใช้ใช้มือถือถ่ายหมด เพราะว่าอยากให้ทุกคนทำได้ด้วยอ่ะ มันง่ายๆ ถ้าเกิดมีรายได้พอสมควรผมอยากทำทั้งซอยเลยอ่ะ นี่บ้านเรา อาโกขายกาแฟ อันนี้เป็นสตรีทฟู้ดรถเข็น มีร้านตัดผมไทยๆ คือทำให้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยากให้มันเป็นความรู้สึกวัฒนธรรมไทยอ่ะ ที่แทรกเข้าไปอยู่ หนึ่ง ผมรู้สึกว่าเราทำแบบเนี้ยมันกระทบคนวัยเรา คนวัยแก่ๆอย่างผม <laughs> คือมันรู้สึกถึงอดีต แล้วมันรู้สึกถึงเออมันถวิลหา สองคือเราแฝงไปกับสิ่งเนี้ยมันทำให้ฝรั่งหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยรับซึมง่าย ผมก็ทำช่องเอาไว้ การที่ผมเริ่มทำเนี่ยสิ่งที่ผมได้ไม่ใช่ว่าผมจะได้รายได้เลย ต้องใช้เวลานานต้องมีความอดทน แต่ที่สิ่งที่ผมได้มากที่สุดคือลูกเห็นว่าผมทำอะไร